อย่างที่แน็กเหมือนแน็กเขาเคยพูดว่าการคบกันมันมีกฎมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้ว่า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามัน
พูดได้แค่
อ๋อ
เออ
มีคำถามที่ว่าเออ
กฎจริงๆนะคะอย่าเรียกว่ากฎเลยคือหนูอะไปเจอในในจีแล้วเขาลงว่าสองสองสองหนูก็อ่านสองสองสองมันหมายถึงอะไรมันคือแค่การกระชับความสัมพันธ์แต่ว่าไม่เคยตั้งกฎไม่เคยหนูกับพี่
เออ เออ
ไม่เคยตั้งกฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็แค่แบบว่าถ้า
เออ
ถ้าคบกันหรืออะไรไปใช้ชีวิตหรืออะไร
สุดท้ายที่ผ่านมาหนูยืนยันใช่ไหมว่าหนูไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเขาแล้วก็รักครั้งนี้มันไม่ใช่แค่คอนเทนต์
ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงหนูยืนยันไหมว่าไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเขาแล้วก็ไม่ใช่คอนเทนต์ คือ หนูอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็ตอนนี้หนูเห็นว่าพี่เขาก็มี passion ในการกลับมาทำงานแล้วเขาก็มีแนวทางของเขาแล้วก็ way ของเขาหนูก็แบบ happy ตรงนี้แล้วที่แบบเราต่างคนต่างมี passion ของตัวเองคุย
ตอนตอน
แล้วมีของคำถามสุดท้ายรู้สึกไงว่าแน็กก็ทิ้งท้ายว่าเขาคาดหวังกับเราว่าเก๋ไก๋จะต้องเป็นเจ้าสาวของเขาในอนาคต
เออเขาดูจริงเขาดูจริงจังกับรักที่เกิดขึ้นกับเรามากๆเลย
จากรักครั้งนี้ของเรา
ก็หนูก็ทำงานของหนูก็คือถ้าพี่เขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่พี่แน็กเลยพี่เขาเลยค่ะ
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะกำลังจะจบให้ค่ะ
จบตรงนี้เลยลูก
รู้สึกยังไงคะ
การที่เราคาดหวังว่า
ที่เป็นเจ้าสาว โหเรื่องเรื่องนี้มันซีเรียสเหมือนกันนะมันจริงจังเหมือนกันเรื่องแต่งงานหรืออะไรเราก็ต้องใช้เวลาแล้วก็การ หลายๆอย่างค่ะมันไม่สามารถที่อยู่ดีๆเออเราคุยคุยกันแล้วก็คือถ้าอะไรมันไม่แน่นอนหรืออะไรเงี้ยหนูว่ายังพูดถึงไม่ได้เรื่องนี้ค่ะใช่
ขอบคุณค่ะ
ยืนยันว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์เนาะรักครั้งนี้
ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะ
ไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะลูก thank you insert
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่งไปนะลูกเดี๋ยวให้เกียรติทีวีเก็บภาพก่อน